สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ โอ้ย วันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาดูฝีมือการเอารถลงเทรลเลอร์นะครับ โคตรเสียวเลยบอกตรงๆ คนขับเก่งอะ่ะ ผมว่า ดูนะครับจะลงแบบไหน ดูครับจะลงยังไงนะฮะ โอ้ โห อ่ะดูศาสตร์ยาวกันไปเลยครับ ดูเขาจะใช้วิธียังไงลงนะครับ คนขับเก่งสุดๆเลย โซ่ก็ไม่ดีแท็กก็ไม่ดีครับไม่ดีสักอย่างเลยครับ ภาษาบ้านเราก็รถห้างนั่นแหละครับ ดูเขาจะเอาลงยังไงครับ สุดๆอะ ทีแรกผมว่าจะไม่ทำคอนเทนต์นะ คันนี้แล้วทีนี้ผมมาเห็นความเอาลงยากแล้วผมมาเห็นฝีมือการเอาลงของ คนขับอ่ะ โอ้สุดยอดครับ อ่ะ เดี๋ยวผมรับสายซ้อนแป๊บนึง ต่อครับต่อ ดูโซ่นะฮะดูโซ่ ดูโซ่ดูแท็กดูโซ่ดูแท็กครับ โอ้ วันหลังสภาพนี้ผมจะไม่ย้ายใช้ลูกน้องไปตัดหน้างานเลย โอ้ โอ้ โอ้หวาดเสียวสุดๆครับผมบอกตรงๆเลยคันนี้ โอ้ เอาที่แน่ๆ ผมไม่เคยเจอแบบนี้ครับผมบอกตรงๆเลย โอ้ยคนขับโคตรฝีมือเลย โอ้ โอ้ยพระคุณเจ้าโอ้ ลงลูกลงลงลูกลง ลงมาลูกลงมาลงมาลงมา ลงมาลูกลงมาลงมาลงมา ลงมาลูกเอ้ย ลงมาลูกลงมาลงมาลงมาลูกลงมา โอ้ ต่ำลงไปต่ำลงต่ำลงเอาโอเค ผมบอกตรงๆว่าโคตรฝีมือครับ สำหรับใครที่เก่งกว่านี้ผมก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ แต่สำหรับผมที่คนนี้สุดๆครับผมบอกตรงๆเลย โอ้ยคุณพระคุณเจ้า ดูโซ่ครับดูสภาพโซ่นะครับ ดูสภาพโซ่กับใบแท็กทั้งสองฝั่งโอ้สุดยอดสุดยอด ดูสภาพโซ่กับใบแท็กนะครับเหตุผลที่ผมบอกว่าพี่เขาเก่งครับ <coughs> ดูครับ โอ้โห ภาษาอีสานบ้านเฮากับหันใจบ่ลงพี่น้องเอ้ย ดูครับ สุดๆครับสุดๆยอมรับเลย เก่งจริงๆครับคนนี้ ตอนนี้ผมใช้บริการของ รถส่งอู่ที่อุดรนะครับคันนี้ผมซื้ออยู่ที่อุดรอ่ะ คันนี้ผมซื้ออยู่ที่อุดรนะครับ ใช้บริการของที่อุดร สำหรับใครหลายๆคนที่เคยเห็นยากกว่านี้อาจจะ ว่าพี่แกฝีมือปกตินะครับ แต่สำหรับผมแล้วดูครับดูรถดูโซ่นะครับ เวลาเดินยังต้องได้ค้ำเดินอ่ะที่ดูครับ ฝีมือพี่แกจะขนาดไหนครับดูครับดูโซ่ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาฝาก เดี๋ยวผมให้พี่เขาฝากเบอร์นะครับ เนี่ยครับ ผมยอมรับครับยอมรับสุดๆโอ้โห มาคุยกับพี่เขาหน่อยครับฝีมือครับป๊าดโถ <laughs> ไอ้เจ้าอูเฮาซื้ออูหยังเกาะง่ายรถแมคโคร
อุดรสร้างคนบ่
อุดรช่างกลบ่ อูเฮาไหม ฝากเบอร์ ให้ FC นะฮะเพิ่นอยากย้ายรถใหญ่อย่างนั้นสินะนี่ครับเฮียครับเฒ่าแก่ครับไอ้ฝากเบอร์เพิ่นเนี่ยพี่น้องเฮา
ครับสวัสดีครับผม
หวัดดีพี่น้องเขาทุกคนนะครับเนาะ เบอร์ อูเฮา
093
093ครับ
658 3356 ครับ
6583356นะครับอูอุดรช่างกลครับทางออก
อุดรช่างกล อู่ซ่อมรถไมคโคร
อู่ซ่อมรถแมคโคร
ทางออกหนองบัวลำพู
ครับอู่ซ่อมรถแมคโครโดยตรงนะครับนี่สำหรับFC เราท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องรถแมคโครนะครับ อยากย้ายอยากซ่อมอยากอะไรก็เนี่ยโทรหา พี่ชายผมได้เลย นี่ผมว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับเอารถแบบนี้ลงรถได้แล้วเอาขึ้นยิ่งยากกว่านี้ครับเขาบอก <laughs> ผมยอมรับจริงๆยอมรับฝีมือครับผมเห็นวันนี้ สำหรับผมอาจจะเห็น คนที่ฝีมือมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมเห็นมาพี่คนนี้สุดๆครับบอกตรงๆเลยคนขับคนนี้ ผมยอมรับเลยครับแล้วเครื่องสภาพรถก็โอ้โห
ใช้ไม่ได้แล้ว
คือ
อย่างเดียว
ต้องตัดอย่างเดียวได้เนาะ
ตัดอย่างเดียว รับไม่ได้แล้วตัวนี้
<laughs> ตัดอย่างเดียวครับ สำหรับ FC เราใครสนใจอะไหล่ตัวไหนนะครับเป็นพวกกระบอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอได้อยู่ครับ แต่ว่าพวกปั๊ม control พวกอะไรเนี่ยไม่ผ่านนะครับบอกกันตรงๆแบบนี้นะฮะ นี่ ลงมายืนพื้นแล้วหัวใจแทบวายครับผมบอกตรงๆเลยวันนี้เป็นเช้าของวันที่5 กุมภานะฮะ บรรยากาศเย็นๆสดชื่นครับคันนี้ผมไปซื้ออยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ดูสภาพนะฮะ ดูสภาพโซ่ครับ นี่ครับ สภาพโซ่ครับ ก็ สาดยาวกันไปฮะ สภาพเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 6BD นะครับเป็นเครื่อง 6BD เป็นฮิตาชินะครับตัวนี้ครับ200รุ่นน่าจะรุ่น2นะ น่าจะรุ่น2นะ หรือว่าผมดูผมก็ความรู้ผมก็ไม่เท่าไหร่ครับผมพูดอะไรผิดไปก็อย่าโทษผมนะ <laughs> ผมก็พูดตามความรู้แหละรู้นิดๆหน่อยๆก็พูดไปก็ วันนี้ถือว่าสุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างทอนลองมาขับดูแล้วช่างทอนจะพูดว่ายังไงนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับภารกิจวันนี้ของพี่เขา เรียบร้อยครับสุดยอดแล้วก็ฝากเบอร์ รถย้ายด้วยนะครับเขารับย้ายรถทั่วประเทศไทยนะครับเท่าที่ผมรู้เพราะว่าเขาเป็นอู่ซ่อมแมคโครด้วยเขามีรถหางปลาย้ายอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจัดการเรื่องค่าขนย้ายให้พี่เขาก่อนเนาะ เดี๋ยวช่างทอนมาเดี๋ยวเรามาลองให้ช่างทอนขับแล้วถามช่างทอนอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับผมกลับมาถึงร้านพอดีผมออกไปซื้อรถเนาะเมื่อกี้ ที่เมื่อเช้าเขาเอาลงอ่ะแล้วผมออกไปซื้อรถเดี๋ยวผมถามช่างทอนเอ้าไม่ใช่เขาตัดแล้วเหรอเนี่ย ตัดแล้วมั้งเนี่ย อ๋อตัดแล้วครับแบบเนี้ย โอ้ตัดแล้วตัดไปครึ่งนึงแล้วช่างทอน มันขับไม่ได้เลยเหรอ
เรียบร้อยปั๊มก็ห้างแล้ว
<laughs> ห้างเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนี่
ปั๊ม
แล้วเขาเอาลงรถได้จังไหนวะ
โอ้
อ๋อ
เบนซินหมดขวดนึง
บอกกันยังบ่ติดอยู่
บ่ติด
โอ้ยคือสรุปครับสรุปก็คือเครื่องไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่างเอ้า มันจะได้อย่างได้แต่เศษเหล็กวะ
เสร็จเลย
แล้วไปจุดปั๊มมันนี่มันจะได้เยอะเลย
เดี๋ยวได้ปั๊มแล้วปั๊ม
อ๋อ
ปั๊มอะไรเนี่ย
ซ่อมไหม
ปั๊มเป็นปั๊มของอะไรวะเนี่ย มาดูกันครับปั๊มครับ ปั๊มมาดูปั๊มนะครับ นี่ครับปั๊ม เอ้ยปั๊มของอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักใครรู้จักใครต้องการใช้ ทักมานะครับ <laughs> เครื่องช่างทอนบอกไม่ไหวครับต้องเป็นอะไรครับเครื่องอ่ะไม่เป็นไรก็เป็นอะไรไป อ่ะสรุปคันนี้นะครับ คนขับเมื่อเช้าที่ผมบอกว่า ผมยอมรับผมว่าฝีมือจริงๆใครจะว่ายังไงก็ช่างผมว่าคนนี้เก่งเก่งมากครับ สำหรับFC ในช่องเราที่อยากย้ายพวกรถแมคโครรถอะไรเนาะ ทักหาเฮียเขาเลยคนขับเขาเก่งจริงครับ คือผมว่า ถ้าไม่เก่งจริงเอาลงจากรถเอาขึ้นจากรถไม่ได้ทั้งขึ้นทั้งลงไม่ได้ครับถ้าไม่เก่งจริงอ่ะ คนนี้สุดๆอ่ะผมดูแล้วสุดๆเลย สุดมากครับ สุดๆ <laughs> อ่ะโอเค ช่างบางสรุปรถคันนี้ อะไรมีอะไรมั่ง
มีแค่ปั๊มกับไปบอกไฮดรอลิกครับ
มีแค่ปั๊มกับกระบอกไฮดรอลิกนอกนั้นเป็นไงตัวเดินเดี๋ยวเปิดดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เปิดดูรอบนึงครับผม
นี่ครับช่างทอนลากตูดไปแล้วครับ ลากตูดไปแล้วตัดเป็นซากครับโอเคท้ายคลิปแล้วละ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ <laughs> 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ของผมนะครับตัว B กับตัว T 8513 ย้ำ8513 นะครับ มอไซค์เหลืออยู่ประมาณ 6-7 คัน <laughs> ตรงนี้2อ่ะโอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ตัดตัดตัดและตัด <laughs> ขอบพระคุณครับ ลุมตัดไปเลยครับ ลุมตัดไปเลย ตัดแล้วครับ ทีมตัดตัดอย่างเดียว <laughs> รถดีๆขึ้นมาเฮ็ดทีม <laughs> นี่เราพ่อมันหมดอายุพ่อมันหมดอายุ <laughs> นี่ครับลูกค้าเข้ามาซื้อของ <laughs> เสียดายของ พ่อมาแต่ใสนี่ สารคามพ่อนี่เนาะเดี๋ยวพ่อมาหาทางน้ำมันมันบ่ โอเคเดี๋ยวให้สร้างท่อนหาให้เด้อสร้างท่อนหาให้พ่อแล้วเนี่ย มีบ่มีกะจังว่ากันอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ตัดทิ้งตัดทิ้ง เอาแต่อะไร ขอบคุณครับ